สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ FreemanGTA อิสระชนคนโตรอนโต ไม่ได้สนับสนุนหรือคัดค้านการย้ายมาแคนาดา แต่ถ้าคุณคิดอยากจะมาคุณจำเป็นต้องรู้ข้อมูลที่จำเป็นเพื่อประโยชน์ของคุณเองและครอบครัวนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เวลา สี่โมง บ่ายสี่โมงยี่สิบนาที ถ้าเป็นเมืองไทยก็ตีสี่ยี่สิบนาทีของเช้าวันใหม่นะครับ ช่วงนี้ที่แคนาดามีการถกเถียงกันเรื่องงบประมาณ ประจำปีนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องวิกฤตที่อยู่อาศัยและผู้อพยพเข้ามานะฮะ โดยผมจะนำเสนอมุมมองของสามฝ่ายนะครับอ้อผมลืมบอกไปว่าข้อมูลชุดนี้ผมนำมาจากคลิปของ ซี บี ซี News เขาทำเป็นพอดแคสต์นะครับ ซึ่งผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ว่าเป็นต้นทางมาจากตรงนี้ครับ ก็ เกี่ยวกับ ที่อยู่อาศัยแล้วก็ปัญหาผู้อพยพจำนวนมาก ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกันผมมันจะมีมุมมองสามมุมจาก รัฐบาลนะครับ โดยรัฐมนตรีกระทรวงการเคหะ และโครงสร้างพื้นฐานนะครับ อันดับสองคือมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยวอเตอร์ลูนะครับ ชื่อ คุณ มิคาล ซูเทอร์ชื่อเรียกยากเหลือเกินเป็นภาษา นอร์วีเจียน อันดับที่สามเป็นนักกฎหมายนะครับ นักกฎหมายชื่อวาร์ดาเชอร์เดนซึ่งเป็นทนายด้านผู้ลี้ภัย อ่ะมุมมองแรกก่อน มุมมองแรกจากรัฐบาลนะครับ รัฐบาล ก็จะแก้ปัญหานี้โดยการทุ่มงบประมาณในการสร้างที่พักอาศัยนะครับ และระบบสาธารณูปโภคนะครับ โดยช่วงก่อนเนี่ยบอกไว้ว่าจะทุ่มลงไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์แคนาดาในระยะเวลา สี่ ปีนะครับ แต่พอจัดออกมาจริงๆแล้วเหลือแค่ เจ็ดพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ในเวลา ห้า ปี ซึ่ง ลดลงมาถึง สามสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม แต่ว่ารัฐมนตรีกระทรวงการเคหะและโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย คุณ เกรเกอร์ โรเบิร์ตสันเนี่ยแจ้งว่า ตรงนี้มันแค่เฟสแรกนะครับก็โอเคไม่เป็นไร เฟสแรกเฟสไหนก็ไม่เป็นไรนะฮะ คุณคุณเกรเกอร์บอกว่า เราจะต้องทำการสร้างที่อยู่อาศัยให้พอเพียง ที่อยู่อาศัยแบบนี้ก็คือถ้าจะเปรียบเมืองไทยก็เป็นบ้านการเคหะหรือบ้านเอื้ออาทรอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งบ้านพวกนี้ ถูกปล่อยปละละเลยมาประมาณ สามสิบ ปีแล้วนะครับ คือรัฐบาลแคนาดาเขาปล่อยปละละเลยเรื่องนี้มา สามสิบ กว่าปีเนี่ย แล้วตอนหลังพอมีคนเข้ามาเยอะๆก็หาบ้านไม่ได้นะฮะ หาบ้านไม่ได้ที่อยู่อาศัยก็ไม่พอ ก็เลยเกิดปัญหาบ้านราคาแพง แล้วก็ค่าเช่าบ้านก็แพงด้วยนะครับ อันดับสองคือ ในทางกลับกัน รัฐบาลก็จะลดผู้ย้ายถิ่นฐานลงนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ บ้านเนี่ยไม่สามารถปลูกได้ทันทีทันใดหรือทันความต้องการ มันก็หลักๆก็มาจากหลายสาเหตุ เช่นการขาดแคลนแรงงานบ้างการ การขาดแคลนแรงงานซึ่งมันก็แก้ได้นะถ้ารับคนเข้ามาอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆคือ กฎเกณฑ์กฎหมายเรื่องผังเมืองนะเช่นพวกผมยกตัวอย่างให้นะเช่นแถบโตรอนโตเนี่ยออกจากโตรอนโตไปประมาณร้อยกว่าโลเนี่ยนะ รอบๆเลยเนาะ เขาจะเรียกว่า Green Belt แต่ข้างล่างโตรอนโตเป็นทะเลสาบออนแทรีโอถูกไหมเพราะฉะนั้นจะเป็นตัว U Green Belt พวกนี้ ตรงนี้เขาห้าม ทำอะไรมากมายนะก็คือจะสงวนไว้สำหรับ การเกษตรและการ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมประมาณนี้นะฮะในรายละเอียดผมไม่รู้แต่ว่าประมาณนี้ ทีนี้เนี่ย ทำก็ทำให้เกิดการมีข้อจำกัดในการเพิ่มปริมาณบ้านถูกไหมครับ แคนาดาอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็ส่วนหนึ่งก็เอาคนเข้ามานะเอาคนเข้ามาเสร็จก็ แต่ไม่สร้างบ้านให้คนเขาอยู่ก็ <laughs> อยากได้แต่ไม่ยอมเสียอืม เอาโอเคนี่เป็นมุมมองของ นักเศรษฐศาสตร์บ้างนักเศรษฐศาสตร์คนนี้ชื่อมิคาล สกุตรุตนักเศรษฐศาสตร์ท่านนี้เป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยวอเตอร์ลูนะครับท่านบอกไว้ว่าการแก้ปัญหานี้ก็ต้องแก้ทั้งอุปอุปสงค์และอุปทานนะอุปสงค์ก็คือ อคนที่ต้องการบ้านอุปทานคือบ้านที่คนต้องการนั่นก็ง่ายๆนะนักเศรษฐศาสตร์ท่านนี้ให้ความเห็นเพิ่มเติมมาว่า ไอ้กฎเกณฑ์ในการรับผู้ย้ายถิ่นฐานเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปนะครับผมก็สังเกตเห็นเหมือนกันว่าสมัยผมมันมีไม่กี่แบบมันเปลี่ยนไปจากระบบที่ โปร่งใสเป็น ไม่โปร่งใสอันนี้ผมไม่ได้พูดนะอาจารย์ก็พูด <laughs> คือเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นระบบการให้คะแนนนะเช่น อายุเท่าไหร่ เรียนจบระดับไหนมาเรียนจบอะไรมาทำงานอะไรทำมากี่ปี ระดับภาษาอังกฤษหรือฝรั่งเศสได้ดีแค่ไหนอ่าถ้าได้ดีถึงคะแนนที่เขาระบุไว้ก็เข้ามายินดี welcome นะครับ ต่อมาเขาเปลี่ยนเป็นระบบ ใช้ดุลพินิจ ใช้ดุลพินิจเขามันก็เลยทำให้เกิดการที่รัฐมนตรีสามารถสร้างช่องทางพิเศษเพื่อตอบสนองกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆได้ทำให้เป็นระบบที่คาดเดาได้ยากนะครับ ความไม่โปร่งใสเนี่ย ทำให้เกิด การที่มีคนไม่ตรงกับงานอะไรอย่างนั้นซึ่งผมก็ไม่รู้นะเพราะว่า ผมก็ไม่ได้มาแบบนั้นแต่ผมมองว่าถ้าพูดอย่างเงี้ย คนไม่ตรงกับงานยังเป็นประเภท อะไรนะแบบผมมากกว่าพวก skill worker ที่มาแบบ qualification สูงๆแต่ว่าพวกที่ รัฐบาลท้องถิ่นเขาเลือกเองมันก็น่าจะดีกว่าไหมอันนี้ผมในมุมมองผมผมมองอย่างนั้นนะเพราะเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรเขาก็ต้องขอแบบนั้นถูกไหม มันก็น่าจะตรงกว่าไหมอ่ะอันนี้ก็ฝากไปคิดด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่ง เอ่อ ตอนนี้มันมีปัญหาการว่างงานของกลุ่มเยาวชนก็คือพวกเด็กที่เพิ่งจบ high school มาหรือว่าคนที่แบบการศึกษาไม่สูงนะผมพูดตรงๆนะไม่ได้ไปไปดูถูกใคร คนพวกนี้เขาจะ พอจบ high school มาก็เริ่มการทำงานจากค่าแรงระดับล่างสุดนะครับ ทีนี้เนี่ย แม้แต่งานที่ค่าแรงระดับล่างสุดเนี่ยมันก็ยังหายาก เพราะว่า คน ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่ง คนสังคมในสังคมก็จะไปโทษ immigrant มาแย่งงานซึ่งถ้ามองมุมเดียวมันเผินๆมันก็ก็ใช่ผมก็ยังคิดว่ามันใช่แต่ว่า ผมคิดว่ามันน่าจะมีเหตุผลอะไรมากกว่านั้นไหมปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะมันงานตำแหน่งที่ low skill เนี่ยนะ ลดลงจาก หกแสน ตำแหน่งเมื่อสามปีที่แล้วเหลือไม่ถึง สามแสน ตำแหน่งภายในสามปีที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้น หลักๆเลยนะครับผมคิดว่านะซึ่งมันก็จริงเพราะผมเข้าไปอ่านดูแล้วล่ะ การเอาเทคโนโลยีเข้ามาแทนคนซึ่งมันก็ทำให้ เจ้าของกิจการลดต้นทุนลงได้เยอะนะครับแล้วก็ มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเยอะด้วย อันนี้ผมไม่ได้โทษใคร เป็นผมผมเป็นเจ้าของกิจการผมก็ทำแต่ว่าถ้าผมเป็นคนหางานผมก็ต้อง บ่นเป็นธรรมดานะ ก็อย่างอายกตัวอย่างง่ายเลยอย่างที่แมคโดนัลล์ใกล้ๆบ้านเนี่ย เมื่อก่อนจะมีแคชเชียร์ประมาณ สามสี่ คนนะครับ ตอนนี้มีคนเดียวแล้วไม่ใช่เป็นแคชเชียร์รับออเดอร์ด้วยรับออเดอร์คือต้องสั่งของ kiosk สั่งไปปุ๊บคนคนนั้นมีแค่มีหน้าที่แค่ เอาออเดอร์นั้นออกมามาส่งให้แล้วเรียกชื่อคนเฉยๆแค่นั้นเองนะครับ คิดดูว่ามันประหยัดค่าแรงไปตั้งเท่าไหร่แล้วแล้วประหยัด benefit ไปตั้งเท่าไหร่ถูกไหมฮะ ในขณะเดียวกันยกตัวอย่างเช่น Home Depot Home Depot ที่มันขายสินค้าวัสดุก่อสร้างนะครับ เมื่อก่อนจะมีแคชเชียร์ประมาณ สามสี่ คนแล้วก็มี self checkout นะครับ ตอนหลังมาแคชเชียร์ก็ลดเหลือเหลือสองช่องบ้างช่องเดียวบ้างในขณะที่ก็ยัง มี self checkout อยู่ ในขณะนี้เดี๋ยวนี้นะ ไม่มีไอ้นี่ละไม่มีแคชเชียร์สักคนแล้วนะแต่ว่าไอ้ไอ้ตัว ตัวอะไรนะตัวฮาร์ดแวร์ยังอยู่ตัวตัวช่องมันเนี่ยยังอยู่แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ แต่ว่ามี self checkout มีเจ้าหน้าที่คุมแค่คนเดียวคุณคิดดูว่าลดจาก สามสี่ คนเหลือคนเดียวประหยัดค่าแรงได้ตั้งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ชัดๆเลยก็ Walmart นะครับ Walmart เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนผมอยู่สกาโบโร ซึ่งเป็นสาขาที่เขาบอกว่า busy สุดในแคนาดา โอ้ยแคชเชียร์มีสิบเลยแล้วก็ คนต่อแถวจ่ายตังค์อ่ะเพียบเลยแถวยาว แล้วแต่ละคนก็ บางคนก็ใช้เงินสดบ้างบางคนก็ใช้คูปองบ้างอะไรแบบ ปัญหาเยอะ ไปทีไรก็เบื่อทุกทีแต่ตอนหลังมาเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ผมย้ายมาอยู่ออชวา เมื่อก่อนก็เป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าแถวไม่ยาวเท่าสกาโบโร ตอนหลังมาเพิ่ม self checkout นะครับประมาณสิบกว่าช่อง มันก็ทำให้คนไหลลื่นนะแล้วต่อลงมาเพิ่ม self checkout เป็นสองฝั่งเลยเออในขณะที่แคชเชียร์ก็ยังอยู่นะฮะยังอยู่ มันทำให้สะดวกขึ้นเยอะเลยแล้วคุณคิดดูว่าแคชเชียร์จะ ลดลงไปกี่คนนะครับว่ามันเยอะนะเยอะนะนะแต่เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่มุมมองแค่แค่ยกตัวอย่างประมาณสามที่เนี่ยมันก็ แต่ละแต่ละที่เนี่ยมันก็มีตั้งกี่ร้อยสาขาในแคนาดาถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้งานที่ว่า ลดลงจาก หกแสน ตำแหน่งเหลือสามน้อยกว่า สามแสน ตำแหน่งในระยะไม่เกินสามปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ สมเหตุสมผลนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งก็พวก เศรษฐกิจตกต่ำด้วยแล้วก็ธุรกิจก็เจ๊งไปบ้างก็มีนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ เด็กมาจบมาใหม่ๆแล้วจบ high school มาใหม่ๆยังไม่ได้งานก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ฉะนั้น ทางที่ดีก็กลับไปเรียนต่อ <laughs> ไป กลับไปเรียนต่อนะน้อง แต่ว่าอ่ะก็เข้าใจถ้าเขาเรียนได้คงจะเรียนเนาะอืมไม่ว่ากัน ก็สู้กันไป ทีนี้เนี่ยมุมมองของ นักเศรษฐศาสตร์ก็จบไปนะครับทีนี้มุมมองของนักกฎหมาย คุณวาดาเซอริซาเดียนเนี่ยซึ่งเป็น ทนายความหรือนักกฎหมายด้านผู้ลี้ภัยผู้อพยพโดยเฉพาะนะครับ เธอก็บอกว่า ไอ้ว่าบ้านที่มันแพงขึ้นแล้วก็แข่งกันบิดแข่งกันแย่งกันอะไรอย่างเงี้ยนะ มองผิวเผินมันก็ตรงกับ จำนวนผู้อพยพที่เข้ามาเพิ่มขึ้นถ้าคนแค่มองแค่ชั้นเดียวมันก็เออเนี่ยพวกผู้อพยพมาแย่งบ้านแย่งอะไร แต่ทำให้ ผมนึกถึงสมัยตอนผมมาใหม่ๆผมก็ไปเช่าห้องเขาอยู่ห้องเล็กๆในบ้านอ่ะห้องบ้านบ้านหลังนั้นมีห้องเช่าประมาณ สามสี่ ห้อง สี่ห้าห้องด้วยซ้ำไป แล้วผมก็เลยเออ คนย้ายมาใหม่ๆเขาก็ต้องทำอย่างนี้ทั้งนั้นฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีผู้อพยพคนไหนหรอกครับ ที่มีเงินไปซื้อบ้านนะครับเพราะว่าไอการซื้อบ้านที่แคนาดาเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าคุณมีเงินอย่างเดียวแล้วก็มาซื้อบ้านนะครับ มันต้องเอาคือถ้าคุณซื้อเงินสดก็ก็ซื้อไป <laughs> ซื้อได้ซื้อได้แต่ใครมันจะมีขนาดนั้นล่ะครับถ้าเป็นผู้อพยพมาใหม่ๆผู้ย้ายถิ่นฐานมาใหม่ๆงานดีๆก็ยังไม่มีทำเงินก็ต้องประหยัดใช่ไหมครับ แล้วก็เงินไหนจะต้องประดาวเมื่อก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้ขึ้นให้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะค่าดาวบ้านในแคนาดาเนี่ย แล้วไหนธนาคารต้องดูด้วยว่าคุณทำงานอะไรใช่ไหมรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ นะ และไอ้รายได้ต่อเดือนที่ว่ารายได้ที่มาผ่อนบ้านเนี่ยต้องคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่สนว่าเท่าไหร่แต่ว่าธนาคารที่นี่ค่อนข้างจะ safe สำหรับคือเขา safe ให้คนให้ทุกฝ่ายอ่ะ เขาต้องจำกัดว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณคือ เงินที่จะมีรายได้พอที่จะมาผ่อนบ้านนะ เพราะฉะนั้น ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผู้อพยพมาใหม่ น้อยคนนะครับน้อยคนมากๆผมไม่ได้บอกไม่มีนะแต่น้อยคนมากๆที่จะมีกำลังซื้อบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ไอ้ปัญหาบ้านแพงมันไม่ได้เกิดจากผู้อพยพแน่นอนนะครับ ไม่เกิดจากแน่นอน แต่อาจจะเกิดอ้อมๆแหละ อย่าง พวกที่เขาซื้อบ้านมาปล่อยเช่าเนี่ยนะ เมื่อผู้อพยพต้องการบ้านเช่า คนที่มันอยู่มานานแล้ว หรือคนแคนาเดียน หรือเขามีงานการดีๆทำ เขาก็ไปหาซื้อบ้านมาปล่อยเช่า เช่าห้องนะ ไม่ใช่เช่าบ้าน ก็อาจจะมีผลกระทบบ้างเล็กน้อย แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ คุณ เชอร์เดียนเนี่ยก็เลยก็เลยบอกว่า เพราะฉะนั้นอย่าหาแพะรับบาป อย่าโยนความผิดนี้ให้ผู้อพยพนะครับ มันไม่แฟร์นะครับ ไม่อย่าโยนปัญหานี้ให้ โทษ อย่าโทษ นักเรียนต่างชาติ ซึ่งอันนี้พูดตรงๆนะครับว่า นักเรียนต่างชาติในความหมายของสังคมแคนาดานี่คือหมายถึงนักเรียนอินเดียนะครับ เพราะเข้ามาเยอะเกินเยอะมากนะฮะ เพราะว่า คุณอาจจะงงอ่ะก็มาเรียนหนังสือแล้วก็กลับบ้านไม่ใช่เหรอ แต่สำหรับนักเรียนอินเดียหรือประเทศแบบเนี้ย ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ต่อ เขาก็จะดิ้นรนหางานทำที่นี่ต่อไป เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็น พลเมือง หมายถึงว่าเป็น resident ของที่นี่ด้วยใน ไกลๆนะครับ คำถามใหญ่ทางนี้นะคำถามใหญ่ณขนาดนี้ก็เลยก็คือแคนาดาจะหาจุดสมดุลระหว่าง หนึ่ง สร้างบ้านให้เพียงพอสำหรับทุกคนได้อย่างไร สอง รักษาการเติบโตทางเศรษฐกิจ สาม ยังคงเป็นประเทศที่เปิดกว้างสำหรับผู้อพยพจากทั่วโลกอยู่หรือเปล่า เพราะแคนาดาเขาปวารณาตัวเองไว้เป็นอย่างนั้นนะครับ ซึ่ง ก็ในทางปฏิบัติจะทำได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ การเติบโตทางเศรษฐกิจ ก็ จะไปคาดหวังจาก ผู้อพยพอย่างเดียวก็ไม่พอนะครับ เพราะว่าประเทศที่เขาพูดตรงๆนะขอโทษนะ ถ้าเขามีความสามารถศักยภาพจริงๆอ่ะ เขาต้องกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการ เพิ่มผลผลิต เพิ่มมูลค่าของ การ ของ จี ดี พี ของตัวเองถูกไหมครับ จะไปหวังการเพิ่มจาก ผู้อพยพคง มันเป็นทางลักไก่ผมว่านะ อันนี้ผมมองมองผมเท่านั้นนะครับ ผมมองผมเท่านั้น ถ้าผมพูดอะไร ไม่ถูกก็ขออภัย แล้วก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันเท่าที่ผมทราบมานะ ผมไม่มีตัวเลขที่ยืนยันแน่นอนหรอก แต่เท่าที่ทราบมาได้ยินมา เอ่อ อย่างเยอรมันหรือตุรกีเขาก็รับผู้ย้ายถิ่นฐานผู้อพยพเป็นปีละล้านเลยนะ ในขณะที่แคนาดายังรับแค่ ไม่กี่แสน คนก็บ่นขนาดนี้แล้ว รวมทั้งตัวผมด้วยผมก็บ่น <laughs> มาเยอะเหลือเกินนะ จริงๆมันจะจะว่าไปเยอะไหมมันก็ไม่เยอะหรอก ถ้าถ้าถ้าระบบสาธารณูปโภคมันเพียงพอนะครับ อ่านะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าแคนาดาจะหาสมดุลตรงนี้ได้อย่างไรนะครับ โดยที่ทางรัฐบาลและคุณโรเบิร์ตสันเนี่ยก็บอกว่า ต้องเพิ่มอุปทาน ที่อยู่อาศัย ในราคาที่จับต้องได้ ซึ่งปัญหานี้ถูกละเลยมาหลายทศวรรษ ทศวรรษนะครับ ไม่ใช่ศตวรรษ นักเศรษฐศาสตร์ก็บอกว่าต้องจัดการอุปสงค์และอุปทานให้มันควบคู่กันไปโดยเฉพาะ เขาก็เสริมอีกเรื่องหนึ่งว่า ปัญหาของผู้ย้ายถิ่นฐานคือเมื่อก่อนเขาจะ ให้เลือกตามกฎเกณฑ์นะตามวิธีให้คะแนนก็ เรียนจบอะไรมาทำงานอะไรมา คุณสมบัติอะพูดง่ายแล้วถ้าคะแนนถึงก็เข้ามาได้นะแต่ทุกวันนี้เหมือนกับเขาเพิ่มอะไรมาเยอะแยะหยุมหยิมเยอะแยะเยอะไปเลย เยอะแยะไปหมดเลย ก็คือเป็นลักษณะใช้ดุลพินิจ ซึ่งทำให้รัฐมนตรีสามารถสร้างช่องทางพิเศษเพื่อตอบสนองกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆได้ กลุ่มผลประโยชน์ต่างๆนี่มันพูดกว้างเนาะอาจจะเป็น เพื่อนฝูงพรรคพวกที่ทำธุรกิจนั้นแล้วต้องการคนแบบนี้ ก็เลยเปิดช่องกฎหมายเพื่อให้คนแบบนั้นเข้ามาได้ซึ่งจะว่าไปอันนี้ผมมองว่ามันก็โอเคไหมเพราะว่าได้คนมาตามลักษณะงานที่ต้องการมันไม่ดีกว่าเหรอ ดีกว่าที่ต้องแบบ เอาคนที่แบบ over qualify เข้ามาแล้วก็มา มาตะเวนมา มาเคว้งคว้างอ่ะก็สงสารเขานะ คือคนเขาก็มาเขาก็อยากได้งานดีๆเนาะอันนี้พูดถึงตัวเองเนี่ยนะ เอออยากมีชีวิตดีๆอยากมีงานดีๆทำ แต่ถ้าบอกตั้งแต่แรกว่าเออชีวิตแคนาดามันจะเป็นอย่างนี้ คุณเตรียมใจไว้เลยแล้วคุณก็จะมาเจอไอ้แบบนี้ก็จะได้ปรับโหมดไง ปรับโหมดว่าหางานดีๆไม่ต้องคาดหวังหางานดีๆหางานที่มันพอจะทำได้ก็ก็พอแล้วประมาณนี้นะก็แล้วแต่ว่า จริงๆมันเป็นเรื่องของการให้ข้อมูลที่ชัดเจนและถูกต้องนะผมว่านะ เออซึ่งอันนี้ผมมองว่านักเศรษฐศาสตร์นี่ก็จะ คือแกเป็นอาจารย์นะเนาะ อยู่แต่มหาลัยแล้วก็ อยู่บนหอคอยงาช้าง หรือเปล่าอันนี้ ไม่ได้ ไม่รู้นะเออก็เลยไม่ได้เห็นความเป็นจริง ส่วนของคนที่เป็นทนายนั้นก็บอกว่าอย่าโทษผู้อพยพ นะเพราะมันเป็นการหาแพะรับบาปเพราะว่าปัญหาจริงๆมันเกิดจาก ระบบโครงสร้างพื้นฐานที่ ล้มเหลวมา หลายทศวรรษซึ่งก็คล้ายๆกับ คุณโรเบิร์ตสันที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวง การเคหะและ โครงสร้างพื้นฐานนะ นั่นแหละครับก็คิดเห็นยังไงก็ แลกเปลี่ยนกันได้นะครับแต่กรุณาใช้คำสุภาพเลยนะครับอย่าใช้อารมณ์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ ช่อง FreemanGTA เรามี Facebook นะครับเป็น Facebook Page ชื่อ Freeman ขีด จี ที เอ นะครับแล้วก็ TikTok ก็ชื่อ FreemanGTA เช่นกันนะครับยังไงลองเข้าไป ติดตามดูนะครับ ส่วนถ้า ชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะครับแต่ถ้าเห็นเป็นประโยชน์กับเพื่อนฝูงก็กดแชร์นะครับแต่ถ้าอยากคอมเมนต์ผมก็ยินดีนะครับยินดีรับฟังเพราะว่าผม ก็อยากรับฟังความเห็นของคนอื่นด้วยนะครับ โอเคครับก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงและปลอดภัยจากเหล่ามิจฉาชีพทุกประเภทด้วยนะครับผม สวัสดีครับ